สวัสดีครับผมบ้านนาstory นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันเรื่อง ซี อาร์ เอฟ นะครับ ก็ มารีวิวประสบการณ์ใช้งานจริงนะครับ จาก ซี อาร์ เอฟ ที่ว่า ช่วงล่างนิ่มนะครับ ก็หลังจากที่ผมใช้มาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว crf สามร้อย แอล นะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง ที่มีการ์ดแฮนด์นะครับ ก็เหมือนกับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ ตัวนี้ ก็สภาพรถเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไร แปลกใหม่นะครับ ก็ ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรก็คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เนียบๆจากโรงงานเลย ทุกจุดยังเดิมเหมือนของโรงงานนะครับ ก็หลังจากที่ใช้ไปก็ สำหรับรถ ซี อาร์ เอฟ เนี่ย อุ้ยกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวนะครับ ก็ผมคิดว่าช่วงล่างจะเป็น character ค่อนข้างค่อนข้างนิ่มนะครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ ก็ อุ้ยลมเดี๋ยวนะครับ อ้าวสิ่งแรกครับ ความสูงหลายคนสงสัยนะครับว่า ซี อาร์ เอฟ สูงประมาณไหน วัด จับรถตั้งดิ นั่งคล่อมเลย ส่วนในแบบเราก็สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับ สัดส่วนค่อนข้างยาวนะครับ ก็สังเกต นี่นะครับ เท้าเต็มเต็มนะครับ เต็มพื้น ถ้าสไลด์ก้น หรือว่าเอาเท้าขึ้นข้างหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับ เต็ม ไม่สูงนะครับ อ่าจบไปสำหรับความสูงของ ซี อาร์ เอฟ นะครับ ก็ เรื่องต่อไปความนุ่มของโช้คนะครับไอ้บอสขยมนี้ ขยมหน้ากันกำเบรกหน้าแล้วขยมอ่าขยมให้ดูหน่อยขยมแรงๆนี่นะครับความหนืดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ยมหลังดิบอส ก็ขอแก้ไขนะครับก็ ซี อาร์ เอฟ คันนี้ก็ ปรับแต่งโช้คหลังแล้ว ก็คือขันสปริงโช้คเพิ่มนะครับ ก็ขัน ผมขันสปริงโช้คจนสุดนะ ของเดิมขี่แทบไม่ได้นะครับก็นุ่มจัด ส่วนคันนี้อ้าวขยมขยมหลังดิ ก็ผมคิดว่าโอเคนะครับสำหรับใช้งานชีวิตประจำวัน ขยมหนักๆหน้าขยมหนักๆดิ นี่ครับ ช่วงหน้าค่อนข้างดูดดีนะครับ ถ้าเรามาใช้ชีวิตประจำวันเหมาะมากนะครับถ้าเราไม่ได้เอาไปโดดนะครับ ก็ค่อนข้างดีนี่ขยมหนักๆเลย ของผมใช้ซ้อนสองด้วยก็ ซ้อนสองนี่ค่อนข้างจะเชิดหน้านะครับเพราะว่า ความสูงมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะสำหรับ ซี อาร์ เอฟ ถ้าซ้อนสองเนี่ยผมแนะนำให้ ใส่ระยะยุบแล้วก็ต่อโช้คให้สูงขึ้นนะครับถึงจะสวย แต่นี่ใช้สำหรับ ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับก็สำหรับผมแล้ว ใช้งานได้นะครับสบาย ถ้าเราไม่ได้เอาไปโดดอะไรจริงจังก็ไม่ต้องถึงขั้นปรับแต่งใส่โช้คขั้นเทพนะครับนี่นะ crf สามร้อย เดี๋ยวมาดู insert ชัดๆอีกทีนึงครับ เดี๋ยวไปดู insert กัน นี่ครับ